สวัสดีครับ ท่านใดเป็นแบบนี้มั่งเอ่ย จะแก้ไขรูปภาพแล้วพอดีรูปภาพ ตอนแก้ไขกดเข้าไปแล้วมัน ไม่เห็นรูปภาพเลย อ่า เดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนี่ครับ กดเข้าไปที่รูปภาพ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีรูปภาพอยู่ใช่ไหมครับ กดรูปภาพปุ๊บ กดรูปภาพปุ๊บ พอเรามาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเราขยงขยายอะไรได้ปกติ แต่ว่า เวลาเราจะแก้ไข เวลาเราจะแก้ไขอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาเรากดแก้ไขปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้แบบนี้ครับ ปุ๊บ อ้าว ตอนนี้ได้แล้ว อ่า เมื่อกี้นี้มันไม่ได้ครับ อ่า ตอนนี้ได้แล้ว อ่า ใครที่กดแก้ไขไม่ได้นะครับ มันก็มีวิธีแก้อยู่ก็คือ เข้าออกใหม่ ก็ก็คือหมายความว่าออกจาก หน้ารูปภาพแบบนี้นะ ออกจากหน้ารูปภาพไปนะครับ แล้วก็แค่เข้าออกใหม่ หรือไม่ก็บางทีก็รีเครื่องไปเลย หายแน่นอน นะครับ ถ้าแก้ไม่ได้ก็คือมันเล็กจัดอะ เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ อ่า แต่ถ้าอย่างนี้แก้ได้ก็ ก็โอเคก็ปกติก็คือแก้ได้ นะครับ อ่า ส่วนการทำหน้าปกไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว อ่า ทำหน้าปกช่อง YouTube นะครับ ก็ กดแก้ไข นะครับ กดแก้ไข อ่า กดข้อความ แล้วก็ใส่ตัวอักษรที่ท่านชอบ ก็จะมีรูปแบบตัวอักษร แบบอักษรตรงเนี้ยเยอะแยะเลย นะครับ ชอบแบบไหนก็ใส่เข้าไป แต่ถ้าไม่ ชอบแต่งอะไรเยอะก็ใส่ธรรมดา กดสีที่เลือก นี่นะชอบสีอันไหนก็ จัดไปเลยนะครับ อันนี้ลุงทำให้ดูนะครับ อ่า ลุงก็ตั้ง ตั้ง ชื่อเรื่อง นะครับ ชื่อเรื่องที่จะลงในหน้าปก YouTube อ่า อย่างนี้ลุงทำเกี่ยวกับเจ้าตัวบากิ อ่า ลุงก็จะใส่ ให้ดูน่าสนใจหน่อยก็คือใส่เข้าไปนะครับ โหด เกิน แล้วก็มีตัวตกใจหน่อย โหด เกิน บา กิ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น กดเสร็จสิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ กดเสร็จสิ้นปั๊บ แล้วก็ ขยายตัวแดง นี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หมุน จะหมุนพาดไปเลยก็ได้นะครับ นี่ เพื่อให้เห็น เวลาใครมาดูช่อง YouTube เราถ้าเขาอยากให้เขาเข้ามาหน้าปกมีส่วนมากนะครับ พอเขาเห็นอย่างนี้เขาก็น่าอาจจะเข้ามารับชม เพราะหน้าปกก็ได้นะครับ อย่างนี้ อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ กดถูก กดถูกตรงนี้ อ่า กดถูก นี่นะครับ กดถูกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดบันทึก นี่ แล้วก็จะได้รูปนี้มา เสร็จแล้วนะครับ ให้กลับออกไป แล้วก็ไปเข้าที่ช่อง YouTube Studio นะฮะ YouTube Studio ของเราตรงนี้ กดเข้าไปครับ YouTube Studio ก็จะเจอคลิปที่เราลงล่าสุดนะครับ ก็คือคลิปนี้นะฮะ กดเข้าไปตรงรูปภาพตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงรูปภาพตรงนี้ กดฟับ เสร็จแล้วนะครับ กดตรงรูปดินสอ เห็นดินสอไหมฮะ ตรงนี้นะครับ กดตรงรูปดินสอ ฟับ กดดินสอเสร็จปุ๊บ กดตรงดินสอตรงนี้อีกหนึ่งรอบครับ ดินสอตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะฮะ เพื่อเปลี่ยนรูปภาพหน้าปก กดภาพขนาดย่อที่กำหนด นี่นะครับ กดภาพขนาดย่อที่กำหนด เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกรูปภาพที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ นี่นะครับ ภาพแรก ภาพแรกอยู่นี่นะครับ กดเข้าไป ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ และกดเสร็จสิ้นด้านบนนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้หน้าปกเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนคำอธิบาย คำอธิบายก็ไม่ต้องมีอะไร แต่ถ้าจะใส่ลิงก์หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่สะดวกตรงนี้ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเขาได้กดตามลิงก์หรือเข้าไปดูอะไรที่หรือที่เป็นแอปลิงก์นู้นลิงก์นี่อะไรก็แล้วแล้วแต่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็สำคัญนะครับ แท็ก อย่าลืมใส่แท็กด้วยนะฮะ ใส่แท็กเข้าไป กดแท็ก กดแท็กเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะต้องถ้าเป็นการเกี่ยวกับเกมก็เพิ่มเป็นหมวดหมู่เป็นเกมนะครับ ถ้าไม่ใช่เกมก็ไปเลือกหาตรงคำว่าบวกตรงนี้ เสร็จแล้วใส่แท็กตรงนี้นะครับ เพิ่มแท็ก กดเข้าไป อ่า อันนี้ลุงคัดลอกไว้แล้วก็วาง โหดเกินบากิใส่แท็กไลน์เรนเจอร์ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วกดลูกศรด้านล่างตรงนี้นะฮะ ของลุงเครื่องลุงเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วกดกลับออกมา กลับออกมา เสร็จแล้วบันทึก บันทึกข้างบนอย่างนี้นะครับ กดบันทึก ปั๊บ ก็จะทำการเปลี่ยนหน้าปก นี่นะฮะ เสร็จแล้วกลับออกมานะครับฟ้าบ กลับออกมาและลองเข้าไปดูที่ YouTube ช่องตัวเองตรงนี้นะครับหน้าปกก็จะทำการเปลี่ยน จากเมื่อกี้นี้นะฮะ อ่า เข้าไปที่ ด้านบนช่องตัวเองอยู่ข้างบนนะครับมุมขวาบนนะฮะ ปึ๊บกดช่องของคุณ ช่องของคุณเสร็จปั๊บ นะครับดูคลิปล่าสุด วิดีโอกดตรงคำว่าวิดีโอนี่นะฮะเห็นไหมฮะ หน้าปกเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าปกเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโคตรเกินบากินี่วิธีการทำหน้าปกโดยมีตัวอักษร เพื่อเพิ่มความสนใจในการรับชมนั่นเอง ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมด้วยนะครับลองไปทำกันดูครับง่ายๆ ไม่ยุ่งยากไม่ได้โหลดแอปอะไรใช้การแก้ไขในเครื่องเลย นะครับไปแล้วครับ พบกันใหม่สำหรับสาระน่ารู้ในช่องลุงมานีชูใจนะครับอาจจะได้ความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการใครมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไปแล้วครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย